เทศบาลเมืองลพบุรีตรวจ ATK ข้าราชการ พนักงาน โดยเฉพาะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดพิธีทำบุญ และพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ผ่านการอบรม และมีความรู้ในเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ปฏิบัติการเชิงรุก ตรวจคัดกรองโควิด -19 ให้กับพนักงาน และลูกจ้างของเทศบาลเมืองลพบุรี ตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนผู้มาใช้บริการ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เกิดความปลอดภัยจากโควิด -19 โดยเฉพาะข้าราชการ พนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 โดยเฉพาะ การร่วมพิธีทำบุญและพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยจังหวัดลพบุรีกำหนดให้ผู้ที่เข้าร่วมจะต้องมีหนังสือ รับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างน้อย 2 เข็ม มีผลตรวจ ATK ไม่พบเชื้อ จากการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ให้กับพนักงานเทศบาลและลูกจ้าง ที่ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี จากการตรวจผลตรวจเป็นลบหรือไม่พบเชื้อโควิด -19 โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดให้มีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีทุกสัปดาห์ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยการตรวจหาเชื้อโควิด -19 พนักงานเทศบาล และลูกจ้างเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งมาตรการ ที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านการให้บริการ และใกล้ชิดกับประชาชนอยู่ตลอดเวลา มีความเสี่ยงสูงที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ในพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะดำเนินการตามมาตรการในการกักตัว และเข้ากระบวนการรักษาที่ถูกวิธีต่อไป โดยการดำเนินการในครั้งนี้เพื่อเป็นการหยุดยั้งเชื้อ และไม่ให้แพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่น คนใกล้ชิดและครอบครัว พร้อมกันนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีหนังสือสั่งการไปยังทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ใช้มาตรการในการป้องกันโควิด -19 ขั้นสูงสุด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพนักงานของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่น การต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่อยู่ภายในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งรวมถึงผู้มาติดต่อราชการด้วย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ล้างมือบ่อยๆ แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิด ไม่ให้ร่วมกับผู้อื่น และหากสงสัยตนเองมีความเสี่ยงสูงให้ตรวจ ATK ในทันที เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ